แรงเยอะนะ
แต่ว่า ก็เยอะอยู่อะ เฮ้ยพี่ดาสวัสดีค่ะ
หวัดดี
อ้ายเหนื่อยมากเลย
คุณค่ะ
อ๋อเหนื่อยเหมือนกันเฮ้ย
เอาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เหนื่อยมากพวกคุณฉันเหนื่อยมาก
ดูขอบตาดำๆอยู่
โอ้ย ใช่ดำมากไม่ได้นอนกี่คืนเนี่ยเป็นหลายอาทิตย์ใช่
จริงเหรอ
ใช่
ไหม
ขอบตาดำเหรอ
ไปโดนอะไรมาหรือเปล่า
ใช่ ดำจริง
ลืมทาครีมหรือเปล่า
เออไม่ได้แต่งหน้าหรือเปล่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฉัน นอนไม่หลับว่ะพวกคุณมันออกขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
ใช่
ใช่
พี่ไม่ได้นอนติดต่อกันมา4 อาทิตย์แล้วนะ
โอ้
ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าเนาะ
อุ้ยฉันนอนตั้งแต่4 ทุ่มปรากฏว่ามันไม่หลับนู่นยิงยาวไปตี 4ทุกคืน้เลย
โอ
ทำยังไงดีอ่ะมียาเด็ดๆไหม
หนูมีเคล็ดลับ
มีอะไรอ่ะ
เคล็ดลับอะไรอ่ะ
นี่
อะไร
ไบเบิลจ้าพระคัมภีร์
โอ้ยทำอะไรได้ให้เราอ่านเหรอ
โฮลี่อ่ะโฮลี่จัด
แค่จับ เออแค่จับก็ง่วงนอนแล้วจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี้ยลองจับสิแล้วก็นอนเลย
อะไรมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้พามพีนะ
จริง
จะมาจับแล้วง่วงนอนได้ไงมันไว้อ่านมีพระคำของพระเจ้าอ่ะ
เอา ไม่ใช่ ก็เบลทำทุกคืนอยู่แล้ว
แล้ว มันได้เหรอพี่
มัน
ได้ก็จับแล้วก็นอนอ่ะทุกคืนเบลก็ทำแบบนี้ ไม่ใช่ มันเอาไว้อ่าน ไม่ใช่ มันเอาไว้ มันเอาไว้อ่านมันเป็นพระคำของพระเจ้า มันเอาไว้อ่านถูกไหมพี่
ถูกไหมครับ
ไม่ใช่ มันแค่เราจับแล้วก็ม่วนนอนแล้วคือเบลทำทุกคืนมันได้ผล
เออ
ไม่สะดุดอ่ะไม่ใช่เขาเอาไว้อ่าน
อ่ะมันจริง
ฉันจะฟังใครดี
ไม่ใช่เป็นยาแก้ง่วง
พี่ดาต้องฟังหนูนะ
ใจเย็นนะ
พี่ดาต้องฟังผม
ฉันไม่ฟังกันทั้งนั้นแหละ ฉันไม่ไหวแล้ว
ฟังผมผมพูดถูก
พระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ยานอนหลับ แต่พระวจนะของพระเจ้าเป็นยาที่รักษาใจของเรา เพราะฉะนั้นเองการที่เราเองนั้นจะใช้พระวจนะของพระเจ้านั้น ไม่ใช่เพื่อให้เราเองนั้นมีเพียงแค่ความสุขเท่านั้น แต่พระวจนะของพระเจ้านั้นได้นำให้ชีวิตของเราเองนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากคลิปวิดีโอที่เราเองนั้นได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้ มีน้องคนหนึ่งที่บอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเองนั้นไม่ใช่ยานอนหลับนะ แต่พระวจนะของพระเจ้าเองนั้น มาให้เราอ่าน ใช่ครับมากกว่าคำว่าอ่าน คือการที่เราเองนั้นได้ใคร่ครวญความจริงของพระเจ้า เพราะว่าในพระวจนะของพระเจ้านั้นให้ชีวิต พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารที่ให้ชีวิต พระวจนะของพระเจ้าเป็นยาที่รักษาชีวิตของเรา พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมที่ส่องทางในชีวิตของเรา แท้จริงแล้วพระวจนะของพระองค์นั้นมีคุณค่ามากยิ่งกว่า สิ่งต่างๆพระวจนะของพระเจ้าคือถ้อยคำของพระองค์ที่เราทั้งหลายเองนั้นควรเห็นคุณค่าและให้พระวจนะของพระองค์นั้นได้นำพาชีวิตของเราดังนั้นเองอยากหนุนใจพี่น้องนะครับพระวจนะของพระเจ้ามีคุณค่าต่อชีวิตของท่านจริงๆเพราะนั่นคือหัวใจของพระเจ้านั่นคือความต้องการของพระองค์ที่จะให้เราเองนั้นได้รับรู้ถึงความรักของพระองค์เจตนาของพระองค์ที่ดีและมีต่อชีวิตของเราทั้งหลายพระวจนะของพระเจ้าจะเกิดผลในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านเองนั้นได้เปิดหัวใจของท่านในการที่จะใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ยามค่ำคืนเมื่อท่านนอนไม่หลับจงอ่านพระวจนะของพระเจ้าและสันติสุขของพระเจ้าจะครอบครองจิตใจของท่านเมื่อตื่นขึ้นก็ให้ท่านเองนั้นได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์เพื่อชีวิตของท่านเองนั้นจะได้รับการทรงนำจากพระเจ้าขอพระเจ้าอำนวยพรที่เราจะมีความชื่นบานในพระวจนะของพระองค์ตลอดวันคืนในชีวิตของท่านครับขอพระเจ้าอวยพรครับ